เรื่องจริงของมิตรภาพต่างสายพันธุ์ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของความซื่อสัตย์และภักดีของเจ้าสุนัขพันธุ์ชิบะตัวหนึ่ง ที่มารอเจ้าของที่สถานีรถไฟ เพื่อกลับบ้านด้วยกันเกือบทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง จู่ๆเจ้านายของมันนั้นก็ไม่มีวี่แววที่จะกลับมา มันจึงรอแล้วรอเล่า รออยู่ที่เดิมทุกวันอย่างนั้นนานเกือบ10 ปี งานนี้จึงยากที่จะหาคำตอบคำสัญญาที่ไร้คำพูดนี้ได้ ในภาพยนตร์เรื่อง Hachi A Dog's Tale หัวใจพูดได้ แรกเรื่องมาเนี่ยก็จะมีนักเรียนออกมาพูดเรื่องฮีโร่ในดวงใจ จนถึงเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ารอนนี่ ซึ่งเขานั้นก็ได้เล่าเรื่องของคุณตากับหมาที่ชื่อว่าฮาชิโกะ และรอนนี่นั้นก็เริ่มเล่าว่าตาของเขาเนี่ยได้เจอกับเจ้าฮาชิ โดยบังเอิญที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง เพราะตอนนั้นเจ้าฮาชิเนี่ยกำลังหลงทาง และพยายามจะออกจากกล่องที่ส่งมันมา จนมันเนี่ยก็ได้วิ่งมาเจอกับพาร์เกอร์ที่เป็นคุณตาของรอนนี่นั่นเอง และพาร์เกอร์ที่ได้เห็นเจ้าฮาชิเขานั้นก็รู้สึกเอ็นดูมันตั้งแต่แวบแรกที่เห็น ก่อนที่เขาเนี่ยจะถามหาเจ้าของของมัน แต่ว่านายสถานีเนี่ยกลับบอกให้พาร์เกอร์เนี่ยเอามันกลับบ้านไปก่อน และถ้ามันมีเจ้าของมาตามหาเนี่ยเขาจะให้ติดต่อไปอีกที ซึ่งพาร์เกอร์ที่สงสารมันเนี่ยก็เลยทำตามคำแนะนำ และเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าภรรยาเนี่ยอยู่ที่นี่ เขาเนี่ยเลยรีบเอาเจ้าฮาชิเนี่ยไปแอบ ซึ่งมันเนี่ยก็เนียนจนเคสภรรยาของเขานั้นไม่รู้เลย แต่ด้วยความซุกซนของเจ้าฮาชิก็ตะกลุยของและพยายามเดินตามเสียงของพาร์เกอร์ไป ซึ่งมันนั้นก็มองอยู่นานว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ ก่อนที่มันเนี่ยจะแงบไปที่เท้าของเคส จนเธอเนี่ยก็ตกใจกรี๊ดลั่นบ้าน ไม่เพียงแค่นั้น เธอที่ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วเนี่ยก็โวยวายบ้านแตก ไล่ให้สามีเนี่ยเอาเจ้าฮาชิไปไว้ที่อื่นในไวที่สุด พาร์เกอร์ที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เลยต้องพาเจ้าหมาน้อย ไปนอนในห้องเก็บของนอกบ้าน แต่ก็ยังอุตส่าห์หาที่หลับที่นอนมาให้มันอย่างดี ส่วนเจ้าฮาชิเนี่ยก็แต่เฝ้ามองพาร์เกอร์จากไกลๆ เช้าวันต่อมาแอนดี้ลูกสาวของพาร์เกอร์นั้นก็มาที่บ้าน เธอที่ได้เห็นเจ้าฮาชินั้นก็ตกหลุมรักมันเต็มๆ เธอเลยขอให้พ่อเนี่ยเลี้ยงฮาชิเอาไว้ แต่เขาที่กลัวภรรยาบ่นเนี่ยเลยให้ลูกไปต่อรองกับแม่เอาเอง แต่ว่าแอนดี้นั้นก็ยังไม่ทันพูดอะไร เคทนั้นก็เอาใบประกาศ เพื่อให้สามีเนี่ยไปติดประกาศตามหาเจ้าของเจ้าฮาชิอย่างไว จากนั้นพาร์เกอร์นั้นก็จะเอาเจ้าฮาชิเนี่ยมาฝากเลี้ยงที่เทศบาล ซึ่งพอเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีหมาล้นจนดูแลไม่ไหว เขานั้นก็เห็นใจเอามันกลับมาที่ร้านของแมรี่ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ เพื่อประกาศติดป้ายหาเจ้าของของมัน ซึ่งแมรี่ที่เห็นเจ้าฮาชินั้นก็ดูสะอ่อน แต่ว่าแมวของเธอเนี่ยกลับตรงกันข้าม ต่อไปที่หน้าของเจ้าฮาชิอย่างแรง และพาร์เกอร์นั้นก็มาถามนายสถานีถึงเจ้าของของมัน แล้วเขานั้นก็บอกว่ายังไม่มีใครเนี่ยมาตามหาเจ้าหมานี่เลยสักคน ซึ่งก็ตามนั้นเมื่อไม่มีที่ฝากเลี้ยง เขานั้นก็ต้องแอบเอามันขึ้นรถไฟไปทำงานด้วย และพอมันเห่าพาร์เกอร์นั้นก็ต้องเนียนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ซึ่งเขานั้นก็เป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง เหล่านักศึกษาที่เห็นเจ้าฮาชิเนี่ยก็ต่างพากันหลงใหลในความน่ารักของมัน จากนั้นเขาก็มาปรึกษาเคนเพื่อนที่เป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นพาร์เกอร์นั้นก็เอาการ์ดที่ติดมากับกรงของเจ้าฮาชิให้เขาดูเคนที่เห็นนั้นก็รู้ทันทีว่ามันนั้นเดินทางมาจากภาคกลางของประเทศญี่ปุ่นและสร้อยของคอเนี่ยก็เขียนว่าฮาชิเพราะมันเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่8ซึ่งมันนั้นก็มีความหมายอีกอย่างว่ามาจากสวรรค์เขานั้นยังบอกต่อว่าหมาตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตของพาร์เกอร์ หลังเลิกงานพาร์เกอร์นั้นก็ต้องพาเจ้าฮาชิเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมซึ่งภรรยานั้นก็ยังยื่นคำขาดห้ามเลี้ยงมันเช่นเคยยิ่งพอเห็นมันทำลายข้าวของเธอนั้นก็ยิ่งปรี๊ดแตกเลยก่อนจะสั่งห้ามไม่ให้พามันเข้ามาข้างในบ้านอีกแต่ในคืนนั้นฝนนั้นก็ตกลงมาอย่างหนักพาร์เกอร์ที่สงสารนั้นเลยแอบพามันเข้ามาในบ้านและเขานั้นก็นั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับสายใยรักระหว่างหมากับเจ้าของและพอเห็นว่าดึกแล้วเขาเนี่ยเลยปล่อยให้มันนอนซึ่งพอเขาเห็นสายตาขี้อ้อนของมันกลับมานั่งดูทีวีเป็นเพื่อนมันต่อซะงั้นจนเคสนั้นก็ตื่นขึ้นมาและเห็นว่าสามีเนี่ยอินกับหมาแต่ว่าเธอเนี่ยก็พูดไม่ออกแล้วก็ไม่บ่นสักคำหลายวันต่อมาพาร์เกอร์เนี่ยก็เริ่มฝึกให้เจ้าฮาชิเนี่ยคาบลูกบอลแต่ว่าฝึกยังไงเนี่ยมันก็ไม่ทำตามสักทีลูกสาวที่เห็นนั้นก็เรียกให้แม่เนี่ยมาดูความน่ารักของพ่อแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีสายโทรเข้ามาเพื่อถามหาหมาตัวนี้ระหว่างที่เคสเนี่ยกำลังจะติดต่อกลับเธอนั้นก็มองออกไปเห็นสามีเนี่ยกำลังเล่นกับเจ้าฮาชิอย่างมีความสุขเธอเลยบอกคนในสายไปทันทีว่าหมาตัวนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วเรียบร้อย หลายเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกเจ้าฮาชิเนี่ยก็โตขึ้นกว่าเดิมมากๆและมันนั้นก็ชอบมุดดินข้ามรั้วเพื่อตามพาร์เกอร์ไปทำงานพาร์เกอร์ที่หันมาเห็นเนี่ยก็พยายามไล่ให้มันไปรอที่บ้านแต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ฟังจะไปกับเขาให้ได้เลยจนสุดท้ายพาร์เกอร์นั้นก็พลาดขบวนรถไฟนั้นไปเคสที่เห็นเนี่ยเลยอาสาจะดูแลมันให้แต่เธอนั้นก็โดนมันอ้อนจนใจอ่อนเอาอาหารมาให้มันกินจนมันเนี่ยอิ่มหนำสำราญและพอใกล้ๆ5 โมงเย็นมันนั้นก็รอไม่ไหวแอบวิ่งไปที่สถานีรถไฟอีกแล้วแมรี่กับพ่อค้าไส้กรอกที่เห็นมันนั้นก็อึ้งในความรู้ภาษาของมันซึ่งมันเนี่ยก็เลือกที่จะนั่งรอตรงข้ามกับประตูทางออกของสถานีเพื่อจะได้เห็นเจ้านายเนี่ยเดินออกมา และมาถึงเวลา5 โมงเย็นพาร์เกอร์นั้นก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟเจ้าฮาชิที่เห็นเนี่ยก็วิ่งกระโจนใส่เขาอย่างดีใจพาร์เกอร์เองเนี่ยก็ดีใจที่ได้เจอมันก่อนจะรีบถามพ่อค้าไส้กรอกว่ามันเนี่ยรอนานหรือยังพอรู้ว่ามันเนี่ยตั้งใจมารอก่อนเลิกงานเขานั้นก็ดีใจไม่ต่างจากคนแถบนั้น ตัดมาที่บ้านแอนดี้นั้นก็พาแฟนมาทำความรู้จักกับครอบครัวพาร์เกอร์เนี่ยก็เลยแนะนำไมเคิลให้เจ้าฮาชิเนี่ยได้รู้จักแต่มันนั้นก็ไม่สนใจจ้องแต่เนื้อย่างในเตาอย่างเดียวเลยและไมเคิลนั้นก็พยายามสั่งให้มันเนี่ยไปคาบลูกบอลแต่ต่อให้สั่งยังไงเนี่ยเจ้าฮาชินั้นก็ไม่ทำตามพาร์เกอร์เนี่ยก็เลยมาปรึกษากับเคนอีกครั้งเขานั้นก็บอกว่าหมาพันธุ์นี้เนี่ยมันไม่ยอมคาบลูกบอลหรอกจนกว่ามันเนี่ยจะมีเหตุผลที่พิเศษมากๆที่เรานั้นไม่สามารถคาดเดาได้เลย และตั้งแต่นั้นมาในทุกเช้า เจ้าฮาชินั้นก็จะคอยเดินไปส่งเจ้านายไปทำงาน ผู้คนแถวนี้ที่ได้เห็นมันนั้นก็จำมันได้ เรียกให้มันเนี่ยไปเอาของกินอยู่เรื่อย และหลังจากส่งเจ้านายเสร็จ มันนั้นก็จะกลับมารอเขาอยู่ที่บ้าน แต่เมื่อพอจะถึง5 โมงเย็นมันนั้นก็จะมารอเขาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเหมือนเดิม และทั้งสองได้เจอหน้ากันนั้นก็ดีใจ และเดินกลับบ้านพร้อมกัน ซึ่งทั้งสองนั้นก็ทำอย่างนี้กันทุกวัน โดยมีเจ้าฮาชิเนี่ยเดินมาส่ง และมารอรับเขาอย่างนี้ทุกเย็น จนกระทั่งหลายเดือนต่อมา แอนดี้นั้นก็ได้แต่งงานกับไมเคิล ซึ่งเจ้าฮาชินั้นก็มาร่วมงาน เป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวกับเขาด้วย ส่วนกิจวัตรประจำวันของเจ้าฮาชิกับพาร์เกอร์ก็ยังคงเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง พาร์เกอร์ที่เดินออกมาจากสถานีนั้นก็ไม่เห็นเจ้าฮาชิ ซึ่งมันเนี่ยก็ไม่มารอเขาเหมือนที่เคย เขาเนี่ยก็เลยเดินตามหามันไปทั่ว ไปถามหากับเคสที่ทำงานนั้นก็ยังไม่เจอ แต่พอกลับมาถึงบ้าน เขานั้นก็ได้เห็นว่าเจ้าฮาชิเนี่ยกำลังเห่าสกังอยู่ พาร์เกอร์เนี่ยเลยได้รู้ว่ามันเนี่ยกลัวสกังจนไม่กล้าเดินออกไปไหนเลย วันนี้มันก็เลยไปรอเขาไม่ได้นั่นเอง ซึ่งทั้งสองนั้นก็พยายามช่วยกันไล่สกังตัวนี้อยู่นาน จนกลิ่นของทั้งคู่นั้นก็เหม็นไปทั่วบ้าน เคสเลยไล่ให้เขาเนี่ยมานอนข้างล่างกับหมา และหลายเดือนต่อมา แอนดี้นั้นก็มาบอกข่าวดีกับครอบครัว ว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์พาร์เกอร์ที่ได้รู้นั้นก็ดีใจ รีบฉลองกับลูกเมีย ปล่อยให้เจ้าฮาชิน่ะนอนหงอยอยู่อย่างนั้น และเช้าวันหนึ่ง อยู่ๆเจ้าฮาชิเนี่ยก็ไม่ยอมเดินไปส่งพาร์เกอร์ ซึ่งเขานั้นก็พยายามเรียกและตื้อมันอยู่นาน แต่ทำยังไงเนี่ยเจ้าฮาชิก็ไม่เดินตามเขาไปเหมือนเคย และพอพาร์เกอร์เนี่ยเดินออกไปได้สักพัก อยู่ๆเจ้าฮาชิเนี่ยก็คาบลูกบอลและวิ่งตามเขาออกไป ซึ่งระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังเข้าไปในสถานี ก็ได้เห็นว่าเจ้าฮาชิเนี่ยคาบลูกบอลมาหาเขาถึงที่ พาร์เกอร์ที่ดีใจเนี่ยก็รีบอวดกับพ่อค้าไส้กรอกใหญ่เลย แถมมันเนี่ยยังมีท่าทีแปลกๆ เหมือนมันไม่อยากให้เขาเนี่ยไปทำงาน จะให้เขาอยู่ที่นี่กับมันให้ได้ เขาที่กลัวไปไม่ทันเนี่ยก็เลยให้สัญญา ว่าเขาเนี่ยจะรีบกลับมาหามัน ไม่เกิน5 โมงเย็นแน่นอน และหลังจากที่เขาเนี่ยเข้าสถานีรถไฟไป เจ้าฮาชิเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้าน และเลือกที่จะนั่งรอเขาอยู่ที่เดิมอย่างใจจดใจจ่อ มาที่พาร์เกอร์ เขานั้นก็ได้เอาลูกบอลของเจ้าฮาชิเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆตัว ซึ่งในระหว่างที่สอนหนังสืออยู่นั้น พาร์เกอร์นั้นก็มีอาการแปลกๆ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังฝืนสอนต่อ จนกระทั่งเขาเนี่ยก็หมดสติแล้วก็ล้มลงไป และในเวลา5 โมงเย็นตามนัด ฮาชินั้นก็มานั่งรอเจ้านายของมันอยู่อย่างนั้น จนเวลาเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมง พาร์เกอร์เนี่ยก็ยังไม่กลับมา ซึ่งนายสถานีที่มองดูเนี่ยก็เริ่มสงสารมัน จนสุดท้ายไมเคิลนั้นก็ขับรถมารับมันกลับบ้าน ซึ่งฮาชินั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายของมัน และผู้คนในบ้านเนี่ยทำไมถึงพากันเศร้า และเช้าวันนั้นแอนดี้นั้นก็เดินเข้ามาปลอบใจเจ้าฮาชิ เธอได้เห็นมันเนี่ยก็ร้องไห้ออกมา ซึ่งมันที่ได้แต่มองดูทุกคนเนี่ยก็เห็นแต่ความโศกเศร้า แล้วก็พากันใส่ชุดดำออกไปไหนกันก็ไม่รู้ เพราะจริงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยพาร์เกอร์ได้จากทุกคนไปแล้วนั่นเอง แต่เจ้าฮาชินั้นก็ไม่รู้เรื่อง ยังคิดว่าพาร์เกอร์เนี่ยคงไปทำงานเหมือนทุกวัน และมันเนี่ยก็ยังคงมารอรับเจ้านายกลับบ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่า เมื่อวานเนี่ยคือวันสุดท้ายที่มันจะได้เจอเขา ซึ่งมันเนี่ยก็รอเขาอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนจนดึกจนดื่นนายสถานีที่เห็นนั้นก็น้ำตาซึมก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินเข้ามาบอกกับเจ้าฮาชิว่าพาร์เกอร์เนี่ยไม่กลับมาแล้ว เคทที่อดคิดถึงสามีไม่ได้เนี่ยก็เลยตัดสินใจย้ายบ้านแอนดี้เนี่ยเลยขอรับเจ้าฮาชิเนี่ยไปเลี้ยงที่บ้านของเธอซึ่งฮาชิเนี่ยก็ทำได้แค่มองบ้านแห่งความทรงจำของมันกับพาร์เกอร์ และหลังจากที่เจ้าฮาชิเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของแอนดี้มันนั้นก็เอาแต่ซึมนอนคิดถึงเจ้านายทุกวันจนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันก็หนีออกจากบ้านและเดินตามทางรถไฟไปเรื่อยๆก่อนจะนอนพักเอาแรงตามข้างทางและเดินทางต่อในตอนเช้าจนมันเนี่ยได้เจอกับทางที่คุ้นเคยและไปโผล่ที่บ้านเก่าของพาร์เกอร์แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็กลายเป็นบ้านของคนอื่นไปแล้วและเจ้าฮาชินั้นก็เดินกลับมาที่สถานีเจ้าของร้านไส้กรอกที่เห็นมันนั้นก็อึ้งที่มันเนี่ยกลับมาที่นี่จนได้เขาเนี่ยแล้วไส้กรอกไปป้อนมันแต่เจ้าฮาชิเนี่ยก็ยังเอาแต่จดจ่ออยู่กับประตูสถานีรถไฟเพราะยังเชื่อว่าเจ้านายของมันเนี่ยจะเป็นคนเปิดประตูบานนั้นออกมา ไม่นานเอ็ดดี้กับสามีก็มารับมันกลับบ้าน ซึ่งนายสถานีกับพ่อค้าไส้กรอกก็ได้แต่มองดูมันด้วยความสงสาร ซึ่งพอฮาชิเนี่ยกลับมาที่บ้านของแอนดี้มันเนี่ยก็เอาแต่หงอยจนแอนดี้ที่เห็นใจมันนั้นก็ไม่อยากรั้งมันเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจปล่อยมันไปฮาชิที่ดีใจเนี่ยก็เลียมือของเธอแทนคำขอบคุณส่วนแอนดี้นั้นก็ต้องฝืนใจบอกลาเจ้าฮาชิไป จากนั้นเจ้าฮาชิเนี่ยก็วิ่งตามรางรถไฟกลับมาที่หน้าสถานีและแม้ว่าฝนจะตกแดดจะออกมันเนี่ยก็รอเจ้านายของมันอยู่อย่างนั้นซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มักจะสงสารมันและก็จะคอยหยิบขนมให้มันกินอยู่เรื่อยจนอยู่มาวันหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยก็สนใจเรื่องราวของมันเลยมาขอถ่ายรูปและสัมภาษณ์นายสถานีเพื่อตีพิมพ์เรื่องราวของหมากตัญญูที่เฝ้ารอเจ้าของที่ไม่มีวันกลับมาจนกระทั่งข่าวนี้นั้นก็ตีพิมพ์ออกไปทั่วและผู้คนที่เห็นใจเนี่ยก็พากันส่งเงินและอาหารมาให้มัน ต่อมาเคนเพื่อนของพาร์เกอร์เนี่ยก็ได้มาหาเจ้าฮาชิเขาที่เห็นความรักของมันที่มีต่อเจ้านายก็สงสารมันจับใจก่อนจะบอกกับเจ้าฮาชิว่าพาร์เกอร์น่ะจากพวกเราไปแล้ว1 ปีและเขานั้นก็จะไม่กลับมาอีกแล้วแต่แม้ว่าเจ้าฮาชิเนี่ยจะไม่ได้เห็นเจ้านายของมันเนี่ยเดินออกมาจากสถานีรถไฟแต่ว่ามันเนี่ยก็รอเขาอยู่อย่างนั้นจนเวลาเนี่ยผ่านไปนับ10 ปีมันเนี่ยก็ยังคงเดินมาที่นี่ทุก5 โมงเย็นซึ่งในวันนี้เคนนั้นก็ได้กลับมาที่หลุมฝังศพของพาร์เกอร์และได้เจอกับเคนที่มาที่นี่เช่นกันส่วนเจ้าฮาชิเนี่ยมันก็แก่ตัวลงมากๆเดินแทบจะไม่ไหวแต่ว่าผู้คนเนี่ยก็ยังเอ็นดูมันเหมือนเดิมและเมื่อเคนเนี่ยเดินกลับมาที่สถานีรถไฟเธอนั้นก็ได้เจอกับเจ้าฮาชิที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบ10 ปีเต็มๆซึ่งมันเนี่ยก็ยังคงมานั่งรอสามีของเธออยู่ตรงนี้ที่เดิมซึ่งเคสที่ได้เห็นเนี่ยก็น้ำตาคลอแล้วเข้าไปโอบกอดมันไว้และขอบคุณความรักที่มันมีให้ต่อสามีของเธอซึ่งเธอนั้นก็สงสารมันเลยบอกว่าวันนี้เนี่ยเธอจะนั่งรอพาร์เกอร์เป็นเพื่อนมันซึ่งนายสถานีกับพ่อค้าไส้กรอกที่มองดูก็ทำได้แค่น้ำตาร่วงตามกันแล้วเคสนั้นก็ร้องไห้และโอบกอดเจ้าฮาชิไว้อย่างนั้น จนหลายเดือนต่อมาเคทนั้นก็มาเยี่ยมหลานชายและเธอนั้นก็เล่าเรื่องความรักความผูกพันของเจ้าฮาชิกับพาร์เกอร์ให้หลานฟังส่วนเจ้าฮาชิในกลางดึกคืนหนึ่งมันเนี่ยก็พยายามฝืนเดินไปที่หน้าสถานีกับร่างกายที่แก่ขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่เฝ้ามองดูประตูสถานีอยู่อย่างนั้นแม้จะรู้ว่าคนที่มันรอเนี่ยจะไม่เปิดประตูออกมาแล้วก็ตามและภาพความทรงจำดีๆของมันกับเจ้านายเนี่ยก็หวนคืนกลับมาจนทำให้มันเนี่ยรับรู้ได้ว่าพาร์เกอร์เนี่ยกลับมาหามันอีกครั้งซึ่งเจ้าฮาชินั้นก็มีความสุขที่ได้เจอกับคนที่มันเฝ้ารอคอยมาเกือบ10 ปีได้กลับมาเจอกันสักทีก่อนที่มันเนี่ยจะจากโลกนี้ไปกับความทรงจำดีๆที่มีต่อเจ้านายของมันจากนั้นภาพเนี่ยก็กลับมาที่ตอนต้นเรื่องที่รอนนี่นะเล่าเรื่องฮาชิกับคุณตาของเขาให้เพื่อนฟังและบอกว่าถึงแม้เขาเนี่ยจะยังไม่เกิดแต่เขาเนี่ยก็รับรู้ได้ว่าความรักและความซื่อสัตย์ของฮาชินั้นมันสวยงามแค่ไหนซึ่งตอนนี้เนี่ยรอนนี่นั้นก็ได้เลี้ยงหมาพันธุ์เดียวกับเจ้าฮาชิแถมยังตั้งชื่อมันว่าฮาชิเหมือนกันอีกด้วย และประวัติของฮาชิโกะตัวจริงเนี่ยก็อยู่ที่เมืองโอดาเตะในปี 1923 และหลังจากเจ้านายของมันเนี่ยจากไปในปี 1925 ฮาชิโกะนั้นก็กลับมาที่สถานีในวันรุ่งขึ้นและเฝ้ารอเจ้าของอยู่อย่างนั้นจนเกือบ10 ปีจนกระทั่งเจ้าฮาชิโกะเนี่ยจากโลกนี้ไปในเดือนมีนาคมปี 1934 ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีรูปปั้นของเจ้าฮาชิตั้งอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟชิบูย่าเพื่อระลึกในความซื่อสัตย์ของเจ้าฮาชิและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้และความซื่อสัตย์ที่แท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคำสัญญานะครับส่วนเพื่อนสี่ขาของคุณเนี่ยนิสัยใจคอเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะครับซึ่งถ้าเป็นหมาผมเนี่ยมันคงหาเจ้าของมาเองตั้งแต่วันแรกแล้วและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 8.1 ดาวซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ